ณร้านขายของชำกึ่งคาเฟ่เล็กๆปลายหมู่บ้าน ที่นี่มีเรื่องให้ชาวบ้านพูดพื้นได้ไม่เว้นแต่ละวัน ไม่ใช่เรื่องชู้สาวหรือเรื่องทะเลาะเบาะแว้งแต่เป็นเรื่องของความคุ้มค่า เจ้าของร้านคือสองพี่น้องคนพี่จบปริญญาตรีส่วนคนน้องจบวิศวะจากมหาวิทยาลัยดังในกรุงเทพ ทั้งคู่หอบใบปริญญาและความรู้ท่วมหัวกลับมา เพื่อเปิดร้านขายของที่ดูยังไงก็เจ๊งเรียนมาตั้งสูงมาขายกาแฟแก้วละ40 บาทเนี่ยนะ เห็นว่าปีที่แล้วขาดทุนปีนี้ก็น่าจะไม่รอดทำไมไม่กลับไปทำงานที่บริษัทเงินเดือนเป็นแสน นั่นคือสิ่งที่คนภายนอกเห็น ในทางบัญชี มันก็จริงอย่างที่เขาว่า ทุกสิ้นเดือนสองพี่น้องจะนั่งดูกระดาษบัญชีที่มีแต่ตัวเลขสีแดง รายรับไม่พอกับรายจ่าย ค่าไฟค่าของค่าเสื่อมสภาพในโลกของธุรกิจนี่คือความล้มเหลวที่ควรจะพับเสื้อผ้ากลับกรุงเทพไปตั้งนานแล้ว แต่แปลกที่พวกเขายังยิ้มได้และเปิดประตูต้อนรับลูกค้าอยู่ทุกเช้า แล้วทำไมกันนะ หากเราลองวางสมุดบัญชีเล่มนั้นลง แล้วหยิบสมุดอีกเล่มหนึ่งขึ้นมาสมุดที่ไม่มีใครเคยเห็น นอกจากตัวของพวกเขาเอง ในสมุดเล่มนั้นกำไรไม่ได้ถูกบันทึกเป็นตัวเงิน เวลา 10 โมงเช้าวันอังคาร ในขณะที่เพื่อนรุ่นเดียวกันกำลังวิ่งประชุมเครียดในห้องแอร์ หรือรถติดอยู่บนทางด่วน พ่อของพวกเขาบ่นว่าปวดหลังอยากไปหาหมอที่คลินิกในตัวอำเภอ ลูกสองคนมองหน้ากันปิดป้ายหน้าร้านว่าเดี๋ยวมา แล้วพาพ่อขึ้นรถไปทันที ไม่มีใบลาต้องเขียนไม่มีหัวหน้าต้องขออนุญาต ไม่มีคำว่ารอวันเสาร์อาทิตย์ก่อนนะพ่อ นี่คือกำไรก้อนแรกคืออิสรภาพแห่งเวลา มื้อเที่ยงวันธรรมดาแม่บ่นว่าอยากกินก๋วยเตี๋ยวร้านโปรดหน้าตลาดแต่อากาศร้อนไม่อยากนั่งมอไซค์ ลูกชายคนโตขับรถเก๋งคันเก่าที่ขนของเข้าร้านพาแม่ไปนั่งกินสั่งพิเศษให้แม่ชามโต นั่งรอกระทั่งแม่กินหมดชาม โดยไม่ต้องรีบดูนาฬิกาว่าหมดเวลาพักเที่ยงหรือยัง นี่คือกำไรก้อนที่สองคือรอยยิ้มของคนที่เรารัก และเมื่อพ่อแม่เริ่มแก่เฒ่าลงทุกวันความทรงจำเริ่มเลือนลางสิ่งที่คนเป็นลูกต้องการที่สุดไม่ใช่เงินล้านในบัญชีเพื่อจ้างพยาบาลมาดูแล แต่คือการได้เป็นคนประคองพ่อเข้าห้องน้ำเอง ได้เป็นคนป้อนข้าวแม่เอง ได้เห็นว่าวันนี้ท่านกินได้เยอะไหม วันนี้ท่านยิ้มหรือเปล่า ชาวบ้านอาจจะเห็นร้านค้าที่เงียบเหงาและตัวเลขที่ขาดทุน แต่สำหรับลูกทั้งสองคนทุกวันที่ได้ตื่นมาคือการได้กำไรมหาศาล พวกเขายอมแลกตัวเงินที่หายไปเพื่อซื้อเวลาที่ไม่มีวันย้อนกลับคืนมา พอเขารู้ดีว่าวันที่พ่อแม่ไม่อยู่แล้วต่อให้มีเงินเป็นร้อยล้าน ก็ซื้อเวลาแม้แต่นาทีเดียวให้กลับมาพาพ่อไปหาหมอหรือพาแม่ไปกินก๋วยเตี๋ยวไม่ได้อีกแล้ว ธุรกิจนี้อาจขาดทุนในสายตาธนาคาร แต่มันคือธุรกิจที่ทำกำไรสูงสุดในสายตาของความกตัญญู ร้านเล็กๆแห่งนี้จึงยังคงเปิดต่อไปไม่ใช่เพื่อเงิน แต่เพื่อช่วงเวลาที่มีค่าที่สุดของชีวิตคนเป็นลูก แล้วคุณล่ะ วันนี้กำลังสะสมกำไรแบบไหนอยู่